ดีๆ อ่าดีๆ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับพอดอีกแล้วนะครับ วันนี้พอดจะพาไปเที่ยวกันนะครับ และแวะทำบุญด้วย ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้พอดแวะพาทำบุญกันก่อนเลย ตอนนี้พอดอยู่ที่วัดอโศการามนะครับ วัดนี้พอดมาบ่อยมากๆเลยครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองปากน้ำเลย เพื่อนๆสามารถนั่ง BTS มาลงสถานีสุดท้ายสถานีเคหะได้ครับ แล้วต่อวินมอเตอร์ไซค์บอกไปว่ามาวัดอโศการามครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับก็จะมีที่เก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างเยอะเลยครับ จะเป็นพวกพระธาตุนะครับ ข้างในค่อนข้างสวยเลย ในคลิปถัดๆไปนะครับ ถ้าพอสมีโอกาสพอสจะพาเข้าไปดูด้านในครับ ข้างในสวยมากครับ ต่อไปนะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ที่พอสจะพามาเที่ยวในวันนี้นะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ที่พอสชอบมากๆเลยครับ ที่นี่คือตากอากาศบางปูนะครับ ตากอากาศบางปูนะครับ จะอยู่ไม่ไกลจากวัดที่เราทำบุญเมื่อสักครู่เลยครับ ให้เพื่อนๆนั่งแท็กซี่มาจากวัดเลยครับ แล้วก็บอกเขาว่ามาตากอากาศบางปู ตากอากาศบางปูจะอยู่เลยเมืองโบราณมานิดนึงครับ ที่นี่เขาก็มีอาหารนกให้บริการด้วยนะครับ จะเป็นพวกป๊อปคอร์นแล้วก็กากหมู แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมที่เนี่ยนกถึงชอบกินกากหมู
ได้ สวยอยู่นะ
แต่ตัวพอดเองอ่ะวันนี้นำขนมปังที่หมดอายุแล้วอ่ะมาให้น้องๆนะครับ วันนี้นกเยอะมากๆเลยครับ เพื่อนๆสามารถถืออาหารนกนะครับ ชูแล้วก็นกเขาก็จะมาบินกินอาหารได้เองครับ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ แต่พอสก็กลัวเหมือนกัน เพราะว่านกจิกแรงมาก ระวังด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ สบายๆ คนไม่เยอะครับ แต่นกเยอะพอสมควร ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่านกที่นี่ค่อนข้างที่จะดื้อเลยนะครับ
เหี้ยเหี้ย
ดีดี ดีดี เด็กก็
ที่นี่เขาก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามพอดเข้ามาดูด้านในกันดีกว่าครับ ร้านอาหารที่นี่บรรยากาศค่อนข้างดีมากครับ รสชาติก็ดีด้วย แต่ราคาแอบสูงนิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถมานั่งรับประทานที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีบริการที่ดี แล้วก็วิวค่อนข้างสวยเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบลองเข้ามาทานดูก่อนได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมงเย็นแล้วนะครับ นกก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีเลย ใจพอสอยากจะอยู่ให้ถึง6โมงนะ เพราะว่าพระอาทิตย์สวยมาก แต่พอสต้องมีธุระไปต่อนะครับ งั้นขออนุญาตถ่ายบรรยากาศให้ดูคร่าวๆนะครับ สำหรับคลิปตากอากาศบางปูวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าพอต้องไปทำธุระต่อ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พอด้วยนะครับ แล้วก็เรามาดูกันว่าคลิปต่อไปพอจะพาไปเที่ยวไหนอีก บ๊ายบายครับ